ขอบคุณมากๆเลย เป็นเพื่อนกันไปนานๆนะครับเป็นเพื่อนกันไปนานๆนะครับ ผมยังเล่นเกมอีกนานนะครับถึงอายุผมจะเยอะแล้วนะครับ ยังยังเล่นได้อีกนานนะครับ นะมีสลับครับใครแอดไปผมรับหมด เล่นดีไม่ดีเล่นโยนไม่โยนเกมไม่เกรียนค่อยว่าอีกทีนะครับเดี๋ยวเล่นด้วยกันเดี๋ยวก็รู้ครับผมจำนะ <laughs> ผมค่อนข้างจำเลยนะ ไม่รู้เขาเล่นอะไรกันนะ ไม่ได้ฟังเมื่อคืน เป็นเรดาร์เยอร์ขอบคุณครับ ขออะไรมาก่อนเร็ว เขาไม่มีตัวอะไรโกงๆฉี่เหรอ เล่นฉี่เหรอเล่นฉี่เล่นฉี่ เล่นฉี่ป่าเหรอครับ หรือว่าฉี่อะไร ฉี่ออฟเลนเหรอ ผมอะผมเล่นอะไรอะ อ๋อใช้รหัสลองแอดไปแล้ว โอ้บัตรซบจริงเลย เอ้ยบัตรซบจริงเลย โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณ Family Channel ครับเป็น น่าจะเป็น ถ้าเมื่อกี้ของ ที่ขึ้นมาเป็นเป็นนี่เนี่ยเป็นซับของคุณ Family Channel เหรอ ขอบคุณมากๆครับ ผมเล่นอะไรอ่ะ ผมเล่นเมดเหรอ ไม่รู้เล่นเลยไปไปไปเล่นเมดก็ได้ครับ ไม่รู้ไม่รู้ตานี้จะรอดหรือเปล่านะ แกล็กนะครับ คุณคุณก็ซิล่าเขาเล่นดีนะอันนี้ผมการันตีนะครับ อันนี้เล่นกับผมมานานแล้วนะเล่นกับผมมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เล่นดีนะครับคุณก็ซิล่านะ แต่แต่ถ้าผม stream ตอนกลางวันนี้จะเล่นด้วยไม่ได้นะครับต่างคนต่างทำงานนะครับ ที่ไปอ่านรู้กันนะครับต้องมาเจอกันช่วงเย็นๆนะ ขอบคุณคุณชายเล็กมากๆครับนะว่างมาเล่นด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาแบกผมทุกวันเลยนะ ผมอยากรู้จริงตัวจริงเป็นใครเนี่ย ไปเจอกันถ้า stream เอาครับได้ครับได้ครับ ผมพยายามปั่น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 จะได้เจอไอดีหลักของคุณชายเล็กสักทีนึง ผมปั่นขึ้น Commander Conqueror ไวๆนะครับ เพราะ นะไม่เอาสิไม่เอา ไม่คือผม ผมว่าไม่ได้ผมไม่ได้ว่านะว่าเขาแบบเล่นดีไม่ดีเล่นเก่งไม่เก่งอันนี้อันนี้ผมไม่ผมไม่ได้ตัดสินนะครับ แต่คือ ถ้าเขาเล่นกับผมสองคนอ่ะผมเล่นได้ทั้งวันอ่ะจริงๆผมอย่างเงี้ยนะครับ จะคือจะทำอะไรก็ได้แต่ถ้าแบบมามากับเพื่อนอ่ะผมเกรงใจเพื่อนเขาไงผมไม่อยากให้เขาตั้งใจเล่นหน่อยแค่นั้นเองครับ แล้วก็ผมแบบมาด้วยกันผมไม่อยากให้แบบด่ากันอ่ะ เขาพิมพ์ด่าไง ผมก็เลยต้องแบบ ตักเตือนเขาไปนิดหนึ่ง แค่นั้นเอง ผมไม่ได้บล็อกเขานะไม่ได้แบน ไอ ดี เขานะครับเขาเขาไม่รู้หรอกนะผมไม่ได้แบน ไอ ดี ผมแค่บล็อกข้อความไว้เฉยๆ เสร็จ stream แล้วผมก็ปลดออกครับ ผมไม่เคยบล็อกใครนะไม่เคยแบนใครนะครับ ผมว่าแค่เข้ามาดูเข้ามาคุยนี่ก็ ก็ ก็ดีแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ช่องเล็กๆนะ ไม่ถ้าถ้าเขาเล่นดีๆผมว่าเขาก็โอเคนะ ถ้าถ้าเขาตั้งใจเล่นนะครับ ผมเอาเจาะเว่ไปแล้วกัน อันนี้ผมจะไปแก๊งช้านิดนึงนะครับ อ๋อฉี่นิ่งไปแล้วจ้ะ อ๋อพิมพ์อยู่ใช่ไหม ยังครับยัง อ่ะปกติผมก็ลงสองทุ่มอยู่แล้วคุณรักยิ้มครับ มาเด็ เลตเตอร์เด็ มาครับ เฮ้ยแวนเปรี้ยวแวนเปรี้ยว เฮ้ยมีใครเปรี้ยวเมื่อกี้ละ เอา เกือบตาย first blood ไปแล้วจ้ะ <laughs> เออใจเย็นๆ โอ้ยผมไม่มีอะไรช่วยเลยวะ ดูวิธีการดักแล้วหนีครับ โอ้มือโปรชัดๆ เอ้ยเอาเปล่าโอ้เรายังไม่มีอตินะ <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นแวนเขาเปรี้ยวๆนะ ก็เอาซะหน่อยนะ โอ้โหดิ เฮ้ยมาแล้วของมาแล้วของมาแล้ว เหมือนเดิมนะครับเล่นเมจก็ต้องยังไงก็ต้องออกให้ดีก่อนนะครับอ้ายมาเอาหิวไปแล้ว เลือดหนูไม่พอ ขอบคุณคุณรักยิ้มมากๆครับว่างเล่นเกมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวรอผมขึ้น commander ก่อนนะครับใจเย็นนะ อ๋อ เขา เขาน่าจะ <coughs> เขาลงไปล่างสี่นะเขาลงไปล่างสี่นะครับ วิ่งกลับมาวิ่งวิ่งกลับมาแล้วตอนนี้เขาตอนนี้ตอนนี้เขาวิ่ง โอ้ มีนายจะตายครับมีนายจะตายนะ สวยครับ
An ally has been defeated.
ไปเอาแวนได้นะ เอาไหมเดี๋ยวผมแว้นเดี๋ยวผมแว้นจับในป้อมให้เนี่ย ไม่เอานะไม่เอา เขายังไม่หิวนะไป ไม่เอาก็ หาไอเทมก่อนนะครับ โอ้อยู่บนสี่นะเขาอยู่บนสี่นะ แต่คลิปเข้าไม่ถึงนะครับ คลิปเข้าไม่ถึงครับคลิปเข้าไม่ถึงหมดแล้วตายหมดแล้ว ผมนี่เคลียร์คลิปไวที่สุดในโลกแล้วอลิเตอร์ คำว่าคลิปนั้นกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว ไม่เหลืออะไรไหม ผมวางแล้วผมก็เดินหนีแล้วไปครับได้เวลาไปจับบัตเตอร์ไฟแล้วครับ โอ้ยไม่ทัน โอ้ยไม่ทันนะเอ้ยมาแจก ผมต้องกลับก่อนนะครับ วิ่งมาให้จับพอดีนะ <laughs> ใจเย็นกว่าพิชาติแบ่งๆกัน <laughs> เมื่อกี้ผมกำลังจะอุตส่าห์แบบไม่กลับแล้วผมว่าเอ้ยมาแวะเอาฮิวหน่อย <laughs> ใจเย็นครับ คุณอภิชาตินี่แหมใจลอยไม่ได้เลยใครทำอะไรผมไม่ได้หรอกคุณอภิชาติขึ้นเลยนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมช่วยได้แค่นั้นนะครับเสียตีเลยนะ เดี๋ยวบัตรเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ <coughs> skill หนึ่งผมไม่ไม่พร้อมนะ มีนาขึ้นเลือดโลมากเลยนะครับอ้าวจะตายนะ ลิปโป้จะตายนะครับลิปโป้โดนชิ้นเดียวแตกนะตอนนี้ ดูครับกล้าสู้ว่าไม่ไม่สู้แล้วครับทิ้งป้อมแล้วครับ เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมครับเอาป้อม โอเค อุ้ยมากันเยอะนะ ฉี่น่าจะรอดอยู่นะครับ เอา โดนไปดิ ไม่ใครเปรี้ยวครับอันน่ะ อันน่ะเปรี้ยวเปรี้ยว บัว โอ้ผมเคยจับจนบัสร้องไห้ไปแล้วอ่ะ ตัวบัสเมื่อก่อนเนี่ย เฮ้ยใจเย็นนะครับ เอา นิปโป้ครับ อ้าว <laughs> เขาว่าชีวิตนี้แบบโอ้โหทำอะไรก็ยากเย็นไปหมดนะครับเจอลิเตอร์เนี่ยนะ มันตึ๊กตักตึ๊กตักนะครับ ใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวบัสไหลเดี๋ยวบัสไหล ว้ายสวยครับ เออ ฝั่งนี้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 อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ้า รอดเฉย <laughs> เขาเรียกว่า จูครับจูขั้นเทพนะผมนะ เราจูให้เพื่อนช่วยนะครับ <laughs> วิ่งหาเพื่อนกันนะ เรา โอ้ยผมไม่อยู่ระวังนะเดี๋ยวตอนนี้เอรันดอร์เขาเกิดแล้วนะ ผมออกเจาะเกาะนะครับเจาะเกาะเวทนะ โอ้ย โอ้โหเอากลางได้ครับ ผมมีจับนะจบได้เลยนะ
Always get my way. Always.
โอ้โหยังมียิงแถบอีก โอ้ใจคอทำด้วยอะไรครับเนี่ย มียิงไปใส่บ่อน้ำไว้อีกโอ้ยไบโอครับโหดเหลือเกิน อ๋อครับคุณ Family Channel ครับผมอ่านแชทใครไม่ทันขออภัยด้วย โอ้เขาเล่นดีกันทุกขั้นเลยนะเล่นดีกันทุกท่านเลยนะครับ อ่ามาแล้วครับสวัสดีคุณเดวิดคุงครับ ดีครับ ใครเอ่ย โอ้แอดมาเต็มๆนะมาแล้วอันนี้อันนี้ของคุณนี่ครับ Family Channel นะครับ ไอ ดีลองนะ ผมกี่เมื่อกี้อีกตัวกี่ตัวผมไม่เห็นแค่เก้ามั้งศูนย์ศูนย์เก้าครับทำอะไรไม่ได้เลยนะ กดล้าเลยนะเล่นถ้าเล่นพวกดำดำเอ้ยเล่น mage เนี่ยส่วนมากจะเป็นผมจะเป็นแบบ assist ซะเยอะนะ เป็น mage สาย assist เป็นยังไงกันไม่รู้ โถูกดห้าแล้วผมไม่ได้ roam ไงผมมาเล่น damage ไงเห็นไหมดูดูความแตกต่างอ่ะ ใช่ไหมคุณฟูมูล ลองกดห้าให้ผมเล่น damage อีกผมวิ่งช่วยเพื่อนแก๊งๆเนี่ยโอ้สบายครับ กดห้าเล่น roam เราไม่รู้จะกันใครไงผมเนี่ย พึ่งพาใครไม่ได้เลย สกอร์ศูนย์จุดเก้านะครับ ได้ตัดเลือดมาอันเดียวนะกับรองเท้าเจาะเกาะนะครับ ผมดูแล้วเมื่อกี้ ไม่เราไม่ต้องแว้นหรอกแค่เจาะก็พอ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ เล่นดีทุกคนเลยนะคุณฟาฟิล่ามาหลอดนะครับ อ๋อใจเย็นๆค่ะ <laughs> โอ้ยบัตเตอร์ไฟมาชวนเล่นปะโต บัตเตอร์ไฟเมื่อกี้ก็ทำอะไรนะครับโอ้สองสี่สอง แต่แค่นี้ก็ดีแล้วแหม เจอฝั่งเราโหดนะครับ